สวัสดีครับ Box 16 Music ครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องของ nut นะครับ ตัวนี้คือกีตาร์ nut นะครับ มีพี่ๆเพื่อนๆถามกันมานะครับว่า ตัว nut เดิมเนี่ย ถ้าเกิดเสียหายหรือเกิดปัญหาเนี่ยสามารถใช้ nut สำเร็จหรือ nut อื่นๆเนี่ยใส่เข้าไปได้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือบางตัวได้บางตัวไม่ได้นะครับ กีตาร์แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความเฉพาะของเรื่องของ nut อยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองมองดูนะครับว่า 2 ชิ้นนี้คือ nut สำเร็จนะครับ พอเราเอาทาบเข้าไปที่ ตัว nut เดิมเนี่ย มันไม่ได้นะครับ ระยะระเยอะมันไม่ได้เลยครับร่องเรื่องเนี่ยมันคนละร่องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด nut เดิมเนี่ยชำรุดนะครับ เราต้องใช้ nut blank นะครับ ที่เป็น nut เป็นชิ้นยาวๆตรงๆนะครับ มาทำการตัดนะครับ เปิดร่องเฉลี่ยร่องใหม่นะครับ เพื่อให้ร่องเนี่ยเป็น custom ของคอนั้นๆนะครับ ทางช็อปมีความสามารถทำได้นะครับ ของพวกนี้ ถ้า nut เดิมเสียสามารถตัดชิ้นใหม่ใส่ได้นะครับ